ตีคอร์ดอย่างไรให้เพราะนะครับอันดับแรกคือ pick ที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องไม่หนามากนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงกรีดที่ค่อนข้างเพราะหน่อยสำหรับ pick บางๆนะ อันนี้ 0.6 นะครับผมยังถือว่าหนาไปสำหรับการเล่นคอร์ดนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะ strum แบบเร็วๆเนี่ยก็หนาขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับ วิธีการฝึกสำหรับมือใหม่เลยนะฮะก็คือเราปล่อยข้อมือให้สบายก่อนนะครับ การ strum คอร์ดเนี่ยผมจะให้ใช้การขยับจากศอกอะไรพวกนี้เนี่ย เพราะว่าผมต้องการให้ข้อมือเนี่ยมันเบา มากๆ ดังนั้นเวลามันเบามากๆเนี่ยจะมันไม่มีการขยับนะฮะ มันจะแค่กระดิกเบาๆช่วยส่งแรงอะไรเงี้ยเนี่ยกระดิกแค่นี้นะฮะพร้อมๆกับกระดิกข้อมือแล้วข้อศอกตรงนี้นะ กระดิกข้อศอกพร้อมกับข้อมือนะครับ แต่ว่าทำเบาๆเหมือนยืดเบาๆก่อนนะ ให้เรารู้ว่าอ๋อนี่คือช่วงกว้างที่เราจะฝึกก็คือจากสาย 6 ลงมาที่สาย 1 ลองกรีดยืดเบาๆก่อนนะครับ แล้วก็คลายตัว กรีดยืดเบาๆอย่างนี้ก่อนนะครับ พอเรา รู้สึกว่ามือเรามันเบาโดยเฉพาะนิ้วเราเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ pick เราไม่เลื่อนนะฮะคืออย่าไปจับแรงมากนะครับ แต่ว่าเวลาเราจับเนี่ยให้กระชับนะฮะคำว่ากระชับคือเราต้องเหมือนกับสลัดมือแล้วก็ไม่หลุดนะฮะนั่นคือวิธีการแรงในการจับ pick นะฮะที่ดีนะครับ แล้วแต่ว่าเราสลัดมือแรงไหมนะครับ เราก็ดูว่าเวลาเราสลัดมือช้าๆเนี่ยเราต้องจับประมาณไหน pick มันถึงจะอยู่นะครับอย่าลืมว่ามันจะมีแรงต้านของสายเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้เราก็ลองดูนะเวลาเราสะบัด pick เนี่ย ความลึกจะสัมพันธ์กับความช้านะครับ ถ้าเราเล่นช้ามากเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้ pick เนี่ยลึกเข้าไปที่สายเข้าไปอย่างเงี้ยฮะเหมือนเราช้อนเข้าไปลึกแล้วเราก็กรีด มันก็จะได้ sound ที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าเราดีดเร็วมากเนี่ย ต้องการให้มันกังวานเนี่ย ผมจะสะบัดเร็ว แต่ว่าการสะบัดเร็วเนี่ยผมจะให้ pick เนี่ยเฉือนสายแค่บางๆนะฮะ ต่างกันนะฮะ เวลาเล่นช้าเนี่ยผมจะเฉือนลงไปลึกๆ แต่เวลาเล่นเร็วกระชับขึ้นเนี่ยหมายถึงว่าดีดพุ่งเร็วขึ้นเนี่ยแบบ strumming เนี่ยกระแทกเข้าไปเงี้ย เนี่ยจับ pick จับสายตรงไปที่สายที่ดีดแล้วก็สะบัดออกนะครับ ผมจะไม่ได้วาง pick ลึกมากนะครับ ตอนแรกอาจจะช้อนเข้าไปลึกอย่างนี้ แล้วก็เวลาสะบัดเนี่ยผมจะปล่อยให้ pick เนี่ยมันออกมานะครับออกมาแบบนี้ แล้วก็สะบัดลงไป แต่ไม่ต้องแรงมากนะครับ ดูเสียงที่เหมาะสมด้วยนะ เนี่ยขาขึ้นเหมือนกันนะฮะ pick ไว้ข้างใต้แล้วลองสะบัดขึ้นดูเบาๆก่อนนะครับ เบาๆอย่างนี้ก่อน นะครับ เนี่ย เบาแล้วก็ผ่อนคลายลงนะครับ ให้มือมันวิ่งกลับมาอยู่ที่เดิมตรงนี้นะฮะ นี่ เพราะเวลาเราตีคอร์ดจริงๆอ่ะบางทีเราตีปุ๊บมาหยุดอยู่ข้างบนก็ได้ หรือว่าตีปุ๊บมาหยุดอยู่ข้างล่างก็ได้ อยู่ที่ว่ารูปแบบในการตี pattern ต่างๆจะเป็นยังไง แล้วก็ฝึกหลายๆแบบนะฮะ ให้แบบฝึกหัดนะครับ ดีดลงให้ pick มาอยู่ที่ข้างใต้ อย่างนี้นะครับ มาอยู่ที่ใต้สายหนึ่งนะ เนี่ยปาดลงไปอย่างนี้ ปล่อยมือเบาๆนะครับ กลับดีดลงให้ pick เนี่ยมาแตะที่สาย 6 แบบนี้นะโดยที่ไม่ให้โดนสายอื่นนะครับลงปุ๊บช้อนปุ๊บก็ตวัดขึ้นมาให้อยู่ข้างบนคืน มันจะมีวิธีการดีดลง 2 แบบนะครับสำหรับการ strumming ดีดลงให้ pick อยู่ข้างล่างกับดีดลงให้ pick อยู่ข้างบน แล้วก็ดีดขึ้นให้ pick อยู่ข้างล่าง แล้วก็ดีดขึ้นให้ pick อยู่ข้างบน อย่างนี้เพราะว่าเราตีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงเนี่ย pick ต้องอยู่ข้างล่างเพื่อดีดขึ้น ลงลงขึ้นขึ้นลง เพราะถ้า pick เราอยู่ข้างบนแล้วเราอยากดีดสายล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปกระแทกมัน แต่ถ้าเราแบบว่าลงขึ้นเนี่ย pick ถ้าอยู่ข้างล่างปุ๊บมันจะดีดสะบัดขึ้นนิดเดียวก็ได้ละมันจะได้เสียงที่ไพเราะกว่า เพราะงั้นถ้ามือเราไปหยุดอยู่ข้างบนแล้วเราไปดีดขึ้น มันก็จะทำให้เราแบบต้องมาตะครุบ มันทำให้สำเนียงของการตีคอร์ดมันไม่เพราะด้วยนะครับผม ดังนั้นลองฝึกดูนะครับ ดีดลงกรีดลงเบาๆก่อนนะครับ กรีดลงให้ pick อยู่ข้างบน อย่างนี้ก่อนนะครับ คือเวลามันอยู่ข้างบนเนี่ยให้มือเราผ่อนคลายด้วยนะ แบบนี้นะครับ เวลาตี pattern basic ก็คือลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมว่าลง 3 ครั้งแรกเนี่ยลงมันจะมาขึ้นอยู่ข้างบน ลง ลงขึ้น อันนี้ pick อยู่ข้างล่างแล้วเพราะต้องดีดขึ้นลงขึ้นลง ดังนั้นถ้าเราฝึกอย่างนี้ไว้ก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าเวลาเราพวกฝึก pattern ต่างๆ ในการ strumming มันก็จะทำให้เราเนี่ยสะบัดมือได้ง่ายนะฮะมันจะมีวิธีการอีกเยอะครับในการสร้าง vibration ในการสะบัด pick เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันง่ายในการเกาอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับการตีคอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนกับผมเนี่ยช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้เดือนเดียวนะครับ อยู่ที่ 999 บาทนะครับ มีทั้งหมด 15 ชุดการสอนหรือว่า add นะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ลองมาคุยกันก่อนก็ได้ว่าวิธีการเรียนเป็นยังไงอะไรยังไงเนื้อหาเป็นยังไง รับรองว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าการอธิบายในเชิงกายภาพพวกนี้เนี่ยมันจะหาที่ไหนสอนได้ค่อนข้างยากครับผม ลาไปก่อนครับ อย่าลืมฝึกให้สนุกครับผม สวัสดีครับ